อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้สำหรับผู้ที่รักชอบรับประทานขนมจีน คือบุฟเฟ่ขนมจีน ไม่จำกัดเวลา แปดสิบเก้า บาทที่ร้านมีน้ำยา เคหะร่มเกล้า สี่สิบ เริ่มกันตั้งแต่เมนูยอดนิยมที่นี่ นั่นคือขนมจีนน้ำเงี้ยว ขึ้นเหนือแล้วล่องใต้ เข้าสู่น้ำยากะทิภาคกลาง แกงเขียวหวานไก่ใส่ฟักมีเลือด น้ำพริก เสร็จปั๊บไปแวะอีสานกันหน่อย น้ำยาป่าขาไก่ แล้วล่องใต้ น้ำยาปักใต้และแกงไตปลา ตบท้ายต้องขนมจีนซาวน้ำ และคุณยังสามารถสั่ง à la carte เพื่อเป็นการแกล้มขนมจีน ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะวันนี้ร้านชื่อว่ามีน้ำยาเคหะร่มเกล้าสี่สิบค่ะเรามาคุยกับเจ้าของร้านกันนะคะคุณเพ็ญศรีธีรภาคธนารักษ์แนนจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณหรีดสวัสดีค่ะ
เริ่มกันตั้งแต่ขนมจีนก่อนเส้นอะไรจ๊ะ
อันนี้เส้นของเรานะคะจะเป็นเส้นขนมจีนเส้นสดนะคะซึ่งของเราใหม่อยู่ทุกวันนะคะ
ค่ะ น้ำยาของเขามีอะไรมั่ง
จะมีน้ำเงี้ยวนะคะพริกน้ำเงี้ยวเนี่ยนะคะก็จะมาจากเชียงใหม่ซึ่งอันนี้เป็นสูตรของทางบ้านแน่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รับรองได้เลยค่ะว่าหอมของกลิ่นถั่วเน่านะคะแล้วก็มีกลิ่นของดอกงิ้วค่ะ อีกน้ำหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือเป็นน้ำพริกนะคะถ้าเป็นทั่วไปนะคะจะข้นๆแนนก็เลยมีการปรับปรุง
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
โดยที่ความข้นเนี่ยให้มันน้อยลงความหวานให้แบบกลางๆแล้วก็มีความอมเปรี้ยวนิด
ไปอีกหนึ่งน้ำสิจ๊ะ
ๆเป็นน้ำยากะทิกลางของเราเนี่ยปลาจะเป็นปลานิล
อื
อันนี้จะมีความข้นอีกอันนึงจะเป็นป่าขาไก่เราจะใช้ปลาร้าที่กลิ่นไม่แรงนะคะจะมีขาไก่อันนี้สามารถตักได้แบบเต็มที่เลยค่ะกับขาไก่อีกหนึ่งน้ำเป็นน้ำยาปักใต้คือพริกแกงจะมาจากทางใต้เลยแล้วก็มีความเผ็ดหอมอร่อยก็คือเป็นปลานิลเหมือนกันนะคะ
ม อืม ค่ะ ค่ะไปแกงเขียวหวานหน่อยสิ
แกงเขียวหวานนี่จะเป็นของภาคกลางเนาะมีไก่แต่ที่ร้านจะใช้เป็นฟักนะคะจะเป็นแกงไตปลาจะมีความหอมของกลิ่นปลาโออันนี้แนะนำถ้าคนชอบทานเผ็ด
ก็ต้องมีขนมจีนสาวน้ำ
เราจะใช้เป็นสับปะรดที่ฉ่ำๆโรยด้วยกุ้งเนื้อแห้งนะคะแล้วบดซึ่งมันจะมีความหอมของกุ้งอยู่นะคะ
ค่ะ
บุฟเฟ่ขนมจีนน้ำยานะคะก็คือของเราไม่จำกัดเวลาเลยนะคะ
ค่ะ
มีทั้งหมดแปดน้ำยาในราคาแค่แปดสิบเก้าบาทอาราคาร์ทนะคะก็จะมีไก่ตะกร้านะคะหมูยอทอดกรอบนะคะ
ค่ะ
จะมีลูกชิ้นปลาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ค่ะเลยขอการันตีให้มีน้ำยาเคหะร่มเกล้าสี่สิบเป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านมีน้ำยาเคหะร่มเกล้า สี่สิบ ตั้งอยู่ที่ถนนเคหะร่มเกล้า ตรงข้ามซอยเคหะร่มเกล้า สี่สิบ ข้างสอนอร่มเกล้า ร้านอยู่ติดถนน ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่มีน้ำยาเคหะร่มเกล้า สี่สิบ มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ ไอ เอส บ้างคะแนน
สำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งบุฟเฟ่ต์แล้วก็ของทานเล่นไม่รวมโปรโมชั่นต่างๆ เมื่อรับประทานที่ร้านค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกห้า ค่ะ
ค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ช่อง สาม กด สามสิบสาม ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าพิงฉังต้องกินค่ะ